นี่เหรอ มังกรแห่งตำหนักไซเบอร์ มองยังไงยังไงมันก็เป็นจิ้งเหลนชัดๆเลยนะเนี่ย Cyber Style Successor นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งธีมหนึ่งเลยที่ว่าผมอยากเล่นมากในการ์ดจริงของ Yu-Gi-Oh! OCG นั่นเองนะครับ ซึ่งธีมนี้ก็คือธีม Cyber Dark นั่นเองนะครับเอาจริงๆครับธีม Cyber Dark เนี่ยผมชอบเพราะว่ามันเป็นธีมที่ลูกเล่นเกี่ยวกับการสวมใส่ monster ด้วยแหละ ผมเองก็ชอบในส่วนหนึ่งก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบก็คือ ตัวอนิเมะใน Yu-Gi-Oh! GX นั่นแหละครับที่ว่าธีมนี้ก็นำเสนอในการพัฒนาตัวละครของตัวไคเซอร์เรียวได้ดีเหมือนกันนั่นเองครับและในวันนี้นะครับ ธีมนี้ก็ได้โผล่มาอีกครั้งหนึ่งกับ Structure Deck ชุดนี้นั่นเองครับ Structure Deck ชุดที่ 41 Cyber Style Successor นั่นเองนะครับ ซึ่ง ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าธีมนี้มันจะมีอะไรที่น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน และก็พัฒนาสาย Cyber Dark ให้แข็งแกร่งขึ้นมากเพียงใดนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาแกะดูแล้วกันนะครับว่า Starter Deck ชุดนี้นะครับให้อะไรมาใหม่บ้างที่สามารถทำให้ Cyber Dark นั้นแข็งแกร่งขึ้นบ้างนั่นเองครับ และที่สำคัญคือมี reprint อะไรที่ทำให้ว้าวใน Starter Deck ชุดนี้นั่นเอง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม อ้อและอีกอย่างหนึ่งครับ คือคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ ผมขอไม่อธิบายความสามารถการ์ดแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยด้วยความที่ Yu-Gi-Oh! นั้นเป็นเกมการ์ดที่ค่อนข้างมีความสามารถการ์ดที่ซับซ้อนพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตรีวิวแค่มันให้อะไรมาบ้างแล้วกันนะครับในณจุดนี้ของคลิปนี้ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาเลยครับ เรามา unboxing กันเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามา unboxing กันเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งนี่นะครับก็คือ SD ของธีม Cyber Dark นั่นเองนะครับ Cyber Style Successor นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวหน้าปกนะครับก็เป็น S ตัวใหม่ของเรานั่นเองครับก็คือ unit ใหม่เลยก็คือ Cyber Dark End Dragon นั่นเองครับซึ่งเป็นการอ้างอิงจากตัวอนิเมะที่ว่า Cyber Dark Dragon นั้นทำการสวมใส่เจ้า Cyber End Dragon นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลย ดีไซน์ของตัว Cyber Dark End Dragon เนี่ยก็ค่อนข้างชอบอยู่นะ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการธีมตัดระหว่างความสว่างกับความมืด อารมณ์มันเหมือนกับว่าแม้กระทั่งความสว่างก็ต้องยอมสยบกับความมืดเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นดีไซน์ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับและแน่นอนครับก็มีเขียนไว้อยู่นะครับว่า สำหรับเด็กอายุ 9 ขวบขึ้นไปนะครับแล้วก็ซองสุ่มนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะค่อยอธิบายทีหลังนั่นเองนะครับว่ามันคืออะไรนะครับนี่นะครับก็มีบอกนะครับว่าข้อมูลอยู่ใน Neuron นะครับแต่ว่าเป็น Neuron เวอร์ชันของ OCG นะครับ Neuron เวอร์ชัน TCG ต้องรออีกทีนะครับว่าจะมีอัปเดตตอนไหน แล้วก็การ์ดข้างในมีอะไรบ้างนะครับและแน่นอนนะครับว่าทุกคนก็อย่าลืมไปอุดหนุนของถูกลิขสิทธิ์กับบริษัท Kit and Kit ด้วยเองนะครับ อะไรที่เป็นของ Official คือมีมอก Kit and Kit นั่นเอง และนี่ครับก็มีรูปของ unit ใหม่อีก 2 ตัวนะครับ ก็คือ Attachment Cyber กับ Cyber Dark Chimera ซึ่งจะเป็น Cyber Dark ตัวใหม่นั่นเอง โอเค เรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมชืด นี่นะครับ เริ่มมาก็เป็น Cyber Dark Chimera อยู่หน้ากล่องเลยครับท่านผู้ชม ก็เรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรครับ ก็ข้างในนะครับก็มีนี่เลยครับซองสุ่มครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแกะกันท้ายคลิปนั่นเองนะครับ และถ้าถามว่า Cyber Dark End อยู่ไหน Cyber Dark End ก็อยู่ในซองสุ่มนี้นะครับ ซึ่งข้างในซองนี้นะครับก็จะมีเจ้า Cyber Dark End Dragon ที่เป็นตัวหน้ากล่อง Cyber Dragon Cybernetic Horizon ที่เป็นการ์ดใหม่ แล้วก็ Power Bond และก็ Overload Fusion เองครับ ซึ่งหนึ่งในการ์ดพวกนั้นจะมีสุ่มได้ Secret Rare ด้วยนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับซองสุ่มอันนี้เก็บไว้แกะท้ายคลิปครับ เพราะว่าผมซื้อ Starter Deck มาทั้งหมด 3 กล่องด้วยกันนะครับ ซึ่งเราก็มาลุ้นกันแล้วกันว่า ในบรรดา Structure Deck ทั้ง 3 กล่องที่เราจะแกะกันวันนี้จะได้อะไรเป็น Secret Rare นะครับ ก็ผมก็หวังว่าจะได้ Overload Fusion นะครับท่านผู้ชม ส่วนต่อมานะครับก็คือ Playmat นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตคลี่แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้คือลายฟูๆแล้วครับ ก็คือลายของ Cyber Dark End Dragon เลย แต่ว่าผมขอมาโฟกัสที่ด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหลังก็ประกอบด้วย combo การเล่นเลยครับ ซึ่งเป็น basic พื้นฐานของ Playmat นะครับ แล้วก็อะไรที่สามารถเอามาเสริมได้ในชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ และนี่คือ Playmat แบบเต็มๆนะครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าสวยมากๆเลยครับ หอมหวานมากเลยครับท่านผู้ชม เรียกได้ว่า Playmat รอบนี้เนี่ย คุ้มค่ามากเลยครับ และอย่างสุดท้ายก็คือตัว deck นั่นเองนะครับ และแน่นอนว่า Yu-Gi-Oh! Structure Deck ทุกกล่องนะครับ ก็จะมีการซีลแบบพิถีพิถันมากครับ คือซีลทั้งหมดเลย ก็เรียกได้ว่ารับประกันถึงความ fresh ในการแกะมากเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ เราก็แกะมาแล้วครับกับธีม Cyber Style Successor นั่นเองนะครับโอ้โหฟอยล์สวยมากอะแต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะรีวิวทุกครั้งเลยผมขออนุญาตทำการดมแล้วกันนะครับ หอมอยู่ครับ หอมอยู่ หอมอยู่ หอมจริงๆ อ่ะ งั้นเรามาเริ่มรีวิวกันแบบจริงจังสักทีนะครับ มาเริ่มที่ใบแรกเลยครับ ซึ่งเป็นใบใหม่นะครับ ก็คือ Cyber Dark Chimera นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าดีไซน์เนี่ยค่อนข้างจะ reverse กับตัว Cyber Dark Dragon ตรงที่ว่าปกติส่วนหัวจะเป็น Cyber Dark Horn ใช่ไหมครับ แต่นี้คิวเป็นส่วนหัวนะครับ และจะเห็นได้ว่าองค์ประกอบของ Edge กับ Horn นะครับจะกลับหัวกับหางนะครับ ก็เลยเป็นดีไซน์ของ Cyber Dark Chimera นั่นเองครับ และก็แน่นอนว่าดีไซน์ก็สวยมากเลยครับ และการ์ดใบนี้ให้มาในระดับของ super rare นั่นเองครับ ใบต่อมานะครับก็คือ Cyber Dark World นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการ์ดใบใหม่อีกใบหนึ่งนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าดีไซน์ก็สวยเหมือนกันนะครับ เหมือนกับ โลกของไซเบอร์นั่นเองนะครับ สวยงามจริงๆ สวยงามมาก สวยงามมาก เนี่ยดู และก็แน่นอนว่าการ์ดใบนี้ให้มาในระดับของ super rare ครับ ก็คือฟอยล์แค่ผ้า ก็ไปใบต่อมากันเลยแล้วกัน ใบต่อมานะครับก็คือ Attachment Cyber นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการ์ดใบใหม่ด้วยแหละ และคิดว่าน่าจะเป็นการ์ดสวมใส่ใบใหม่ให้กับธีม Cyber Dark นั่นเองนะครับ ซึ่งมาในระดับของ normal parallel rare นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นได้ถึงความเคลือบนะครับ ก็รอบนี้ก็ถือว่าเคลือบสวยอยู่นะครับ ต่อมาครับใบต่อมาครับก็คือ Eternal Cyber นะครับก็คือ support ของทั้ง Cyber Dragon และก็สาย Cyber Dark ด้วย ก็มาในระดับของ normal parallel rare นั่นเองนะครับซึ่งดีไซน์ก็สวยใช้หยอกอยู่ และก็อันนี้ก็คือใบใหม่ใบสุดท้ายนั่นเองนะครับก็คือ Cyber Dark Invasion นั่นเองครับซึ่งเป็นการ์ดกับดัก ก็มีความเคลือบเป็น normal parallel rare อีกหนึ่งใบนะครับ สวยงามจริงๆ ต่อจากนี้นะครับก็เป็นการ์ด reprint นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า Starter Deck ชุดนี้จะ reprint อะไรมาให้พวกเราได้รับชมกันบ้าง เราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ ใบแรกครับ Cyber Dragon ครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ครับ เพราะว่าธีมนี้คือ Cyber Dark ด้วยแหละ ก็ไม่แปลกที่ว่าจะให้ Cyber Dragon มาด้วยนั่นเอง และต่อมานะครับก็เป็นธีมของ Cyber Dragon อีกใบหนึ่งครับ ก็คือ Cyber Dragon Sway ครับ ก็เรียกได้ว่าดีเหมือนกันนะครับที่ reprint มานะครับ ต่อมาครับก็ Cyber Dragon Dre นั่นเองนะครับ ก็ reprint Dre มานะครับ ต่อมาครับ Cyber Dragon Via ครับ ใบนี้ก็ reprint มาเหรอเนี่ย คุ้มค่ามากครับ คุ้มค่ามาก ต่อมาครับ โอ้ย Gnasher reprint Gnasher มาด้วย คืออันนี้ก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับสำหรับเล่นสาย Cyber Dragon ปกติก็คือสาย Cyber Dragon Exceed นะครับ เรียกได้ว่า reprint มาได้คุ้มค่าจริงๆครับ ต่อมาครับ โอ้ reprint Call มาด้วยว่ะ Call นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสำคัญนะครับ ที่เอาไว้ใช้ search การ์ดเวทมนต์ติดชื่อไซเบอร์แล้วก็การ์ดเวทมนต์ของ Cyber Dragon ต่างๆนะครับ เรียกได้ว่า สุดยอดนะครับ reprint Call มา แต่ถึงแม้จะเป็น common นะครับ แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ reprint ที่คุ้มค่ามากครับ ต่อมาครับ Hearse Hearse ก็มา Hearse ก็มาเฮ้ยเอาจริงๆนะ ถ้ามี Galaxy Soldier ด้วยเนี่ย เรียกได้ว่า deck เนี้ย สามารถมีอะไหล่มากพอที่จะไปจัด Exceed สำหรับมือใหม่ได้ด้วยเลยนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่าจริงๆ Hearse ก็มาครับ สุดยอดจริงๆ สุดยอดมาก ต่อมาครับ อันนี้โฟตอนอะไรสักอย่างเห็นพี่ชี้จากช่อง Phenomenal บอกว่าการ์ดใบนี้ค่อนข้างเก่งพอตัวเลยนะครับ อันนี้ผมขอไม่พูดอะไรมากแล้วกันเพราะว่าผมไม่เคยใช้การ์ดใบนี้ด้วยแหละ งั้นขอข้ามเลยแล้วกันนะครับ ต่อมาครับ Cyber Dragon Very นั่นเองนะครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างเจ๋งเหมือนกัน แต่ผมคิดว่ายุคนี้ไม่น่ามีใครใช้นั่นเองครับ ขอข้ามเลยแล้วกัน ต่อมานะครับ Cyber Phoenix นะครับ Cyber Phoenix Cyber Phoenix ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่เป็นธีมไซเบอร์เหมือนกันนะครับ เจ๋งจริง ๆ สวยงาม ต่อมาครับ เป็นส่วนของ Cyber Dark แล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ก็มีได้แก่ Horn Edge Kill Cannon และก็ Claw นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าให้ Cyber Dark มาถึง 5 ใบเลยนั่นเองครับ ก็คือไม่ต้องหา Cyber Dark ที่ไหนแล้วก็มีให้ครบ Cyber Dark 5 ใบ นับที่ไมร่าที่เป็นใบใหม่ด้วยก็มี 6 ใบนั่นเองครับ ก็คือเรามี Cyber Dark ครบแล้วนะครับ 6 ใบนั่นเองเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ต่อมาครับเหลิงหลิงครับ คือเป็นอีกหนึ่งใบเลยนะครับที่ว่าเป็นของคู่กันของ Cyber Dark นั่นเองครับ คือทำให้ Cyber Dark แต่ละใบนั้นตีได้ถึง 2 รอบด้วยกันนะครับ เรียกได้ว่าเป็น union อีกหนึ่งใบที่เก่งมากๆเลยสำหรับเจ้าเลิงลิงหรือเหลิงหลิงนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเป็นไคจูสายฟ้านะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างตัดเกมได้ดีเลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าดีแล้วที่มัน reprint มานั่นเองครับ ต่อมานะครับ Gizmek Orochi นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกธีม Gizmek อีกหนึ่งใบที่เรียกได้ว่าว้าวพอสมควรที่มัน reprint มาในชุดนี้นั่นเองนะครับ เจ๋งจริงๆเจ๋งจริงๆ ต่อมานะครับ ไอตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้ แต่เรียกได้ว่าเอฟเฟกมันยังตราตรึงใจจนผมทุกวันนี้เลยครับ ก็คือจ่าย life point 3,000 เอาการ์ดใน Extra Deck ลงสุสานนั่นเองนะครับ เจ๋งมากเจ๋งมาก คือในกรณีที่ว่าแบบว่าเราอยากจะเอา move card ออกเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันเป็นอีกหนึ่งใบที่มีประโยชน์มากเลยนะครับในการ move เพราะว่ามันก็มีการสวมใส่ให้กับ Cyber Dark ด้วย เรียกได้ว่าเจ๋งจริงๆครับกับเจ้าตัวนี้ ต่อมานะครับ ใบนี้ผมจำชื่อไม่ได้ครับ แต่เป็นเวทสำหรับ Cyber Dragon สายปกติครับ Cyber Emergency ครับ อีกหนึ่งใบที่ใช้ search การ์ดนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่มีประโยชน์มากทั้งสาย Cyber Dark กับสาย Cyber Dragon นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าดีจริงๆครับที่มา reprint ในชุดนี้ เพราะว่าผมได้ข่าวมาว่ามันเพิ่งรีมาไม่น่านานนะครับก่อนหน้านี้ แต่ว่า reprint มาใน Starter Deck ชุดนี้ด้วยเนี่ยก็เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากเลยครับ ต่อมานะครับ Cyber Load Fusion ครับ เป็นอีกหนึ่งใบที่เหมาะสำหรับสาย Cyber Dragon แบบ Fusion นะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่ reprint มาได้ดีมากเลยครับ ต่อมา Cyber Dark Impact ครับ เป็นอีกหนึ่งใบนะครับที่ใช้ในการฟิวชั่นของ Cyber Dark Dragon นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่าจริงๆครับที่มา Cyber Dark Inferno ครับ เวทฟิลของ Cyber Dark ครับ คือเรียกได้ว่าเวทฟิลใบนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเวทฟิลที่ค่อนข้างสามัญสำหรับ Cyber Dark นะครับ แต่ผมกำลังลังเลอยู่ว่าจะใส่มันดีไหม แต่โดยรวมนะครับเวทมนต์ใบนี้ก็ถือว่าเป็นเวทมนต์ที่เก่งมากเลยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ Future Fusion ครับ คือจริงๆนะเวทมนต์ใบนี้เก่งนะครับ แต่ติดที่ว่าในการ์ดในโลกความเป็นจริงเนี่ยค่อนข้างโดน nerf พอสมควรเลยก็คือ มันจะช้ากว่าของเวอร์ชัน Make อยู่ แต่มันก็ถือว่าเป็นการ์ดเวทมนต์อีกหนึ่งใบที่เก่งมากเลยนะครับสำหรับ Future Fusion ต่อมานะครับ Fusion Detachment นะครับ เป็นอีกหนึ่งใบที่สำหรับสาย Fusion ต้องหามาใช้นั่นเองนะครับ ก็ reprint มาในชุดนี้เหมือนกัน ต่อมานะ Fusion Tag ครับเป็นอีกหนึ่งใบที่เก่งมากเลยครับ ก็คือมาเป็นตัว Substitute ของตัวใน Extra Deck นะครับ เรียกได้ว่าเก่งมากๆเลยครับท่านผู้ชมต่อมาเป็นใบนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง key สำคัญเลยสำหรับ monster เผาเครื่องจักรนั่นเองนะครับ เจ๋งมากเจ๋งมาก ต่อมาครับปลด Limiter โอ้โห แม่ <laughs> แม่จริงๆ reprint มาด้วย reprint มาด้วยปลด Limiter ครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่สายเผาเครื่องจักรต้องใช้มากเลยนะครับ เพราะว่ามัน double พลังโจมตีด้วย เรียกว่าเจ๋งจริง ๆ มันไม่น่าจะมีอะไรว้าวมากกว่านี้แล้วนะ ถ้ามีว้าวมากกว่านี้คือ peak มากเลย งั้นเรามาดูกันต่อเลยครับมีอะไรว้าวกว่านี้ Lightning Storm ครับ เป็นอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างทำลายแผงหน้าและแผงหลังฝ่ายตรงข้ามได้ดีทีเดียวนั่นเองนะครับ แต่ติดอยู่ตรงที่ว่าเราต้องไม่มีการ์ดควบคุมอยู่นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่เก่งมากๆเลยนะครับสำหรับ Lightning Storm ต่อมาครับ ไม่น่าจะมีว้าวกว่านี้แล้วชึบ อีกหนึ่งใบครับของ Cyber Dragon นั่นเองนะครับ เป็นอีกหนึ่งใบที่ ดีจริงๆครับที่ reprint มาครับ ต่อมาครับ Transient หรือ Infinity Impermanence นั่นเองนะครับ ไม่นึกว่ามันจะ reprint มาในรูปแบบ common นะครับ เรียกได้ว่าเป็นกับดักอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยครับ และมัน reprint มาในรูปแบบของ common ด้วย เรียกได้ว่าเจ๋งมากๆเลยครับสำหรับเจ้า Infinity Impermanence หรือ Infinity Transient นั่นเองนะครับ เจ๋งจริง ๆ ต่อมาครับ Power Wall ครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่แข็งแกร่งมากเลยนะครับสำหรับ Power Wall เพราะมันเป็นการ์ดที่ช่วยโม่ได้อย่างดีเลยนั่นเอง แต่ว่า Power Wall ในการ์ดจริงนะครับจะ buff ขึ้นนิดนึงนะครับ ก็คือเป็น Life Point 500 แทนที่ Life Point ถึง100 นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าก็เก่งอยู่ ต่อมาครับสุสานแห่ง Living Dead นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดสามารถอีกหนึ่งใบที่ไว้ใช้ชุบชีวิตมอนเรานั่นเองครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่ดีมากเลยนั่นเองนะครับที่ reprint มาในชุดนี้ ต่อมาครับคานาเดียนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบใน Duel Links ที่ผมชอบใช้มากครับ เพราะว่าเป็นการ์ดกับดักที่แข็งแกร่งมากจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าคิดว่าทีม Cyber Dark ไม่น่าจะได้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นผมต่อเลยแล้วกัน ต่อมานะครับเป็นการ์ดใน Extra Deck ครับ ซึ่งเริ่มจากนี่เลย Cyber Dragon ครับ เป็นอีกหนึ่งใบที่จำเป็นมากๆ แต่ว่ามันเพิ่งรีมาใน Prismatic Art ด้วยแหละ แต่ว่าก็รีมาอย่างนี้ก็ดีครับ คนจะได้หาได้ง่ายๆนั่นเองครับ ซึ่งมันมาในรูปแบบของ normal parallel rare นั่นเองครับ จะเห็นได้จากความเคลือบๆนะครับ วิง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 มันเคลือบครับ นั่นแหละ ต่อมาครับ Chimera Tech Overload Dragon ครับ อีกหนึ่งใบที่เก่งมาก ๆ เลยนะครับสำหรับสายนี้นะครับ เพราะว่าเจ้านี่มันตีตามจำนวนวัตถุดิบฟิวชั่นที่ฟิวชั่นสร้างมันขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็คือสมมติว่าฟิวชั่นไป 4 ตัวก็ตีได้ 4 ครั้ง แต่ว่าพลังโจมตี 800 เนี่ยก็จะคูณตามวัตถุดิบนั่นเองครับ สมมุติว่าฟิวชั่นไป 4 ตัวก็8คูณ4พลังโจมตี 3,200 แต่ตีได้ 4 ครั้งเรียกได้ว่าอีกหนึ่งใบที่เก่งมากเลยครับ แถมอีกอย่างมันเป็นธาตุมืดด้วยก็เรียกได้ว่าอัญเชิญจาก Overload Fusion ได้ด้วย เจ๋งจริง ๆ ต่อมาครับ ใบสุดท้ายแล้วก็คือ Cyber Darkness Dragon นั่นเองครับ เป็นอีกหนึ่งใบของ Cyber Dark ที่เก่งมากๆ ซึ่งมาในรูปแบบของ Normal Parallel นั่นเองนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าดีจริงๆนะครับที่ reprint มาในชุดนี้ด้วย เรียกได้ว่ามือใหม่ก็สามารถซื้อ Starter Deck ชุดนี้ไปเล่นได้เลยนะครับ และนี่ทั้งหมดคือ deck ของ Cyber Dark นะครับ โดยส่วนตัวผมนะครับเรียกได้ว่าเป็นการ reprint ที่ค่อนข้างเจ๋งมากๆเลยครับกับการ reprint ใน Starter Deck ชุดนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับเราจะมาแกะเจ้าซองสุ่มซองนี้กันนั่นเองนะครับ ก็ไปแกะกันเลย เออแล้วก็มาถึงกับการแกะเจ้าซองสุ่มนั่นเองนะครับ ก็ผมก็หวังลึกๆว่าผมจะได้เจ้า Overload Fusion เป็น Secret Rare นั่นเองนะครับ ไม่รู้จะได้ปะนะ ก็เรามาลุ้นกันเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม มาแกะกันเลยดีกว่า เริ่มจากซองที่ 1 ครับ ชิง มาครับ เปิดจากข้างหน้าก่อนเลย 1 2 3ชุบ Cyber Dark End Dragon ครับ ตัวหน้ากล่องของเรานั่นเองเป็น Ultra นะครับ ต่อมาครับ โอ้ย น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็น่าดีใจเหมือนกันนะครับ ก็คือ Cyber Dark Dragon นะครับ เป็น Secret Rare นั่นเองนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ คือรอบนี้ Secret Rare ก็ค่อนข้างรุ้งอยู่นะครับ แต่ก็โดยรวมก็ถือว่าสวยมากครับ ก็รุ้งน้อยหน่อย แต่ก็โอเคครับ ถ้างั้นเรามาดูระดับต่ำสุดของที่เหลือกันเลยแล้วกันนะครับ ก็คือได้แก่ Cybernetic Horizon ที่เป็น Super Rare ครับ ซึ่งเป็นการ์ดใบใหม่ด้วย และคุ้มมากๆในการโม่การ์ดของ Cyber Dark กับ Power Bond ครับ ที่เป็น Super Rare เหมือนกัน และก็ใบสุดท้ายก็คือ Overload Fusion เป็น Super Rare นั่นเองนะครับซองที่ 2 ครับชึบ งั้นเราเริ่มเปิดจากข้างหน้าก่อนเลยแล้วกันครับ 1 2 3ชึบ Cyber Dark End Dragon เป็น Ultra Rare อีกแล้วครับ มาอันที่ 2 ชึบ รอบนี้ไม่มีตัวซ้ำนะครับท่านผู้ชมก็คือ Cyber Dark Dragon ระดับต่ำสุดจะเป็น Super Rare นะครับ เจ๋งจริง ๆ ใบที่ 3 ครับ Cybernetic Horizon ครับเฮ้ยแต่ว่าใบนี้อันนี้พูดตรงๆนะ Secret Rare นี้สวยจริงครับ คืออันนี้ค่อนข้างชัดกว่าตัว Cyber Dark Dragon นะครับเรียกได้ว่าวิ้งวิ้งลุงลุงจริง ๆ ครับ Secret Rare ครับ แล้วก็ Power Bond กับ Overload Fusion ครับ คิดว่าไม่น่าได้ Overload แล้วแหละ มา อันนี้ซองสุดท้ายครับ งั้นเรามาเริ่มเปิดจากข้างหน้าเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ มา 1 2 3 เฮ้ย รอบนี้ตัวหน้ากล่องเราไม่ได้ Secret เลยนะ คือ Cyber Dark End Dragon แบบ Ultra นะครับ สวยอยู่มาไปที่ 2 Cyber Dark Dragon Super ใบที่ 3 ครับ Cybernetic Horizon Super ครับ ใบที่ 4 ครับ Power Bond Super เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เฮ้ยหนึ่งสองสามว้าวโอ้ย โคตรเจ๋งเลย เฮ้ย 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 โอ้ Overload Fusion แบบ Secret ครับ โอ้ เฮ้ย ดูครับท่านผู้ชม ความฟลอย ความสวยงามของ Secret Rare คือมัน โอ้มันวิบวับมาก มัน <laughs> เอาจริงๆครับ เมื่อก่อน Overload Fusion ระดับสูงสุดของมันคือ Super Rare และ SD ชุดนี้จะเป็นชุดแรกครับที่ Overload จะมี Secret Rare ซึ่งตอนนี้นะครับ Overload Fusion ที่ผมได้ครอบครองมาก็เป็น Secret Rare ด้วยครับท่านผู้ชม เรียกได้ว่า นี่สิ นี่สิ โอ้ยถึงแม้จะน่าเสียดายนะครับที่ว่า Power Bond อ่ะผมไม่ได้เป็น Secret นะครับ เพราะว่าใบนั้นอ่ะผมเห็นหลายคนเปิดแล้วอ่ะมันค่อนข้างที่จะสวยพอตัวแหละ Power Bond Secret Rare แต่ว่าโดยรวมนะครับ การที่ผมได้เจ้า Overload Fusion มา เรียกได้ว่าเป็นบุญหัวผมมากแล้วล่ะครับ โอเค เรามาเคลียร์ของแล้วก็ให้คะแนนกันเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ กลับมาจากความฟินแล้วนะครับชุบ Cyber Style Successor นะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง Structure Deck และเป็นอีกหนึ่งทีมที่ว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องซื้อมาเก็บไว้เลยนั่นเองนะครับ ด้วยความที่ว่าการ์ด reprint นะครับ ที่ค่อนข้างให้มาและมันใช้ได้จริงด้วยใน meta game ในยุคนี้ แล้วก็ Cyber Dark Dragon ที่ support ออกมาค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งพอสมควรด้วย โดยรวมผมขอให้ Structure Deck ชุดนี้ 10 เต็ม 10 ครับท่านผู้ชม เรียกได้ว่าเป็น Product Yu-Gi-Oh! ชุดแรกเลยนั่นเองนะครับ ที่ผมให้มันถึง 10 เต็ม ไม่ใช่เพราะว่าอวย ไม่ใช่เพราะว่าพิศวาสแต่อย่างใดนะครับ แต่เรียกได้ว่าเป็น Structure Deck ที่สามารถใช้งานได้จริง ทั้งในโหมดของ Casual และโหมดของ เกมและก็หมวดหมู่ของของสามัญที่ reprint มาให้ เรียกได้ว่า Structure Deck ชุดนี้คุ้มค่าและจริงๆครับสำหรับ 10 เต็ม 10 นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง Structure Deck ที่เรียกได้ว่าว้าวมากๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ว้าวเหมือนกับของ Vanguard ของ Starter Deck ของ overDress ที่ว้าวในเรื่องของราคาและเข้าถึงผู้เล่นใหม่ แต่เจ้านี่มันกลับว้าวในฐานะที่มัน reprint ของที่สามารถใช้งานได้จริง และรวมถึงสายของตัวมันเองที่แข็งแกร่งขึ้นมากจากเมื่อก่อนนั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่คลิปนี้ไม่มี reaction นะครับ พอดีช่วงนี้ผมติดเรียนจริงๆ ผมถ่ายไม่ทัน แต่อย่างน้อยผมก็ถ่ายตัว intro ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเจ้าๆกันไปแล้วกันนะครับ แต่ผมเชื่อว่าคลิปในอนาคตเกี่ยวกับ Yu-Gi-Oh! และรวมถึงคลิปต่อๆไปเกี่ยวกับคอนเทนต์การ์ดเกมผมจะทำ reaction ให้ท่านผู้ชมแน่นอนครับ แต่รอบนี้ไม่มี reaction มี intro ไปแทนนะครับ ก็แน่นอนแล้วครับ บ๊ายบายจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชม เจอกัน